เดี๋ยวเพื่อนนี่ว่าเอาตั้งสะอาดไปมารีวิวถึงเอาแบบนี้เลยตั้งข้าว ถึงตั้งตั้งแบบยาว ถึงเอาตั้งแบบตัวไปปกติตัวไป เห็นไหม เดี๋ยวมาดูกันโจทย์ก็คือมีอยู่ว่าใช้งานสะดวกตั้งสะอาด ไม่สะบัด และตัวเครื่องตรงนิ่งตรงเงียบ เดี๋ยวอ่ะเพลงทุบก็เต็มตั้งเรา นี่ข้างล่างนะ ข้างข้างข้าง อันนี้สำหรับน้ำล้นออกจากนี่ซึ่งเอาไปทิ้ง ตัวนี้วาล์วสำหรับปล่อยน้ำทิ้ง เอาที่สมบูรณ์เสร็จแล้วนะ สะอาดไหม โอเคเดี๋ยวไปทั้ง อยู่คนเดียวเลยตรงใต้คนเดียว มันก็เลย เลยคัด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 ทรงนิด หายนะ ในมือ สมมตินี่แน่นข้างในก็กดมา ลอย นี่ข้างล่างนะนี่ตั้งสัมผัส อ่าเพลงสัมผัสตั้งหนักไว้นะแต่อะไรจากข้างหน้ามันเหม็นเพราะว่าเพลงมัน มันมันจะอยู่แบบเนี้ย นี่ครั้งนี้ เอาตั้งต่อไปแล้วกันก็ อ่านี่ นี่แล้วนะ